สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีธนู ธนูในเดือนมีนานะคะ ธนูที่เกิดในวันที่ 14 ธันวาถึง 14 มกรา มาดูธนู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เวลาเราอ่านไพ่ มันมักจะมี แมลงมาทันที ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ตอนเราไม่อ่านไพ่ มันจะไม่มีอะไรบินมา เป็นพวกผึ้งอ่ะ พอเราอ่านไพ่ปุ๊บ มันจะบินมาทันทีเลย ไอ้พวกผึ้งพวกเนี้ย ถ้าเราไม่พัดนะ ทำคลิปต่อไม่ได้ละ มันจะวนเวียนอยู่แถวเนี้ย เราก็กลัวมันต่อย เพราะตรงนี้มันเป็นป่าไง มันเป็นน้ำตก สวยนะคะ น้ำตกที่นี่ร่มรื่นดี อากาศร่มรื่น แล้ววันนี้มันเป็นวันธรรมดาที่ไม่ค่อยมีคนมา ไม่ค่อยมีคนมาเราก็สะดวกมาก คือแม่สะดวกมาก สะดวกในการอ่านไพ่ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่ของชาวธนูกันดีกว่า เอาเรื่องไหนก่อนดีนะ เรื่องงานก่อนดีไหม ธนูเป็น8ถ้วย ชีพจรลงเท้า ธนูในเดือนมีนา เดินทางบ่อยมาก คึกคักมาก คึกคักในเรื่องของงานนั่นแหละ ไม่รู้แหละ ประชุมอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงาน ไปดูงาน ไปติดต่องาน ถูกมอบหมายให้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด นู่นนี่นั่นสารพัดในเรื่องของการเดินทาง จะต้องเดินทางนะธนูในเดือนมีนา บางทีก็อยากจะพักบ้าง อะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ก็แบบด้วยหน้าที่อะนะ มันก็ต้องเดินทางบ่อยๆ ทำอะไรบ่อยๆ ไปบ่อยๆ ไปซ้ำๆ เดี๋ยวไปที่นู่น เสร็จจากที่นู่นไปที่นี่ คือการเดินทางเนี่ย ไพ่เนี่ย มันบางครั้งมันไม่ได้แปลว่าความ ผิดหวังหรือหันหลังอะไรเสมอไปนะ มันเป็นเหมือนกับว่า มันจะต้องเดินทางบ่อยๆ มีเหตุ อยู่เฉยๆ อยู่กับที่ไม่ได้ คือมันต้องไป ไปแล้วไปอีก ไปซ้ำไปซาก ไปอยู่นั่นแหละ ในเรื่องของงานบางทีก็เบื่อ เดินทางจนเบื่อ ว่าอย่างนั้นแหละ ในเดือนมีนา เพราะว่า ในช่วงของเดือนมีนาเนี่ย การเดินทางบ่อยๆอ่ะ มันทำให้เห็นอะไรนะเขาเรียก โลกทัศน์ที่กว้างขึ้น เห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ เป็นสิ่งที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่จุดประกาย เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลง เหมือนมีอะไรมาดลใจ เหมือนมีอะไรมาให้ทำ เหมือนมี ยิ่งเดินทางก็ยิ่งเหมือนกับมีแนวคิด มีแนวคิดที่ว่า ชีวิตของคนเรานะ มันไม่ใช่แค่นี้นะ มันมีนู่นมีนี่มีนั่น มีสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลง มีความคิด ความคิดด้วย ความคิดมีความเปลี่ยนแปลง จากที่เคยเห็นอะไรแคบๆ ที่เคยเห็นอะไรที่มันเหมือนกับ เรามีแค่นี้ ชีวิตของเราวังวนอยู่แค่นี้ พอได้เดินทาง พอได้ไปเห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันจะมีความคิดที่แตกออกไป มันเหมือนกับ มันจะมีช่องทาง มีลู่ทาง ได้เห็นอะไร ได้เห็น สิ่งที่มันจะมีประโยชน์กับชีวิตอะ ที่เราจะเอามาปรับปรุง เอามาปรับกับการกับงาน เอามาทำอะไรล่ะ เหมือนกับต่อยอดการงาน ได้ไปเห็นแนวตรงนั้น แนวตรงนี้อะไร แล้วก็เอามาปรับปรุงนะในเดือนมีนา ก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตประมาณอย่างนั้นนะ เพราะมันเป็น The Star นะ นอกจากจะเป็น The Star แล้วยังมีเนี่ย เห็นไหมมันเป็นเรื่องของ 7ถ้วย สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่มีค่า สิ่งที่ต้องการ ของมีค่า เป็นปัจจัย5 พวกบ้าน พวกรถ พวกของมีค่าทั้งหลายแหล่อะ ในเมื่ออยากได้ใช่ไหม อยากได้ก็ต้องเดินทาง เดินทางหาคำตอบ หาสิ่งที่จะทำให้คุณเป็น The Sun ของธนู ธนูเป็น The Sun นะในเดือนมีนา ต้องการอะไรก็จะได้ ยศถาบรรดาศักดิ์คุณก็จะได้ การเงินคุณก็จะได้ เพราะเป็นการสั่งสมของประสบการณ์ สั่งสมของความสามารถ สั่งสมของฝีมือในการทำงาน เพราะนอกจากจะเป็น The Sun The Sun นี่คือมันเป็นไพ่ที่แบบว่าสุดยอดที่สุด ดีที่สุดในสำรับเนี่ยของไพ่ยิปซีทั้ง 78 ใบอะ แต่ไพ่โดยรอบเนี่ย บริบทโดยรอบมันต้องดีด้วยนะ มันถึงจะอ่านได้ว่ามันดีมากขนาดไหน คือมันเจ๋งมากขนาดไหน มันจะประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณนั้น ไพ่ประกบของคุณมันเป็น King Wands กับ King of Cups อันนี้ of Cups อันนี้ King of Wands เป้าหมายในชีวิต สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่รอคอย สิ่งที่จะต้องทำ เป้าหมายของธนูในเดือนมีนา มันเป็นราชา King of Swords ด้วย การที่จะต้องรบกับงาน รบกับงานความสำเร็จ การทำงานที่มีแบ็คมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ในเดือนมีนา คือ รอคอยอย่างสวยๆเลยนี่ King of Wands มากด้วยฝีมือมากด้วยความสามารถ รองานรอตำแหน่งรอ การเงินที่ดี เป็นคิงนี่ก็คือแบบมีลูกน้องมีบริวารอยู่ในมือ ที่จะต้องควบคุมที่จะต้องดูแล แล้วไหนจะต้องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินที่ดีที่จะเข้ามาหาชาวธนูด้วย เป็นตำแหน่งที่ดีเลยล่ะ คือ ความรับผิดชอบเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ถูกมอบหมายสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปของชาวธนูในเดือนมีนานั้นน่ะ เหมือนกับมีวาสนา มีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา นอกจากจะเป็นผู้นำแล้วยังจะ เป็นคนที่มีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลานั่นถือว่า เป็นคนที่มีบุญวาสนาดีมาก จะเอ่ยปากขออะไร ขอความช่วยเหลือจากใครจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี เพราะไพ่ของชาวธนูมันไม่มีดาบ ดาบไม่ขึ้นเลย ดาบนั่นคืออุปสรรคการเจ็บป่วย การที่จะทำอะไรแล้วมันมีอะไรมาขวางอะไรอย่างเงี้ย ของชาวธนูไม่มีนะมันมีแต่5ถ้วย5ถ้วยนี่เหมือนกับ น้อยอกน้อยใจ รู้สึกขุ่นข้องหมองใจข้องหมองใจเรื่องอะไรเรื่องอาจที่จะ เหมือนกับว่า ในช่วงของเดือนมีนาน่ะถึงแม้ว่าจะมีอะไร ที่มันพรั่งพร้อมมีอะไรที่ธนู ทำได้แล้วทำแล้วมันสำเร็จแต่ว่ามันเหมือนกับ มีอะไรมาทำให้น้อยอกน้อยใจมันเป็นช่วงของเดือนที่ธนูรู้สึกน้อยอกน้อยใจในเดือนมีนา ในเรื่องของงานหรือในเรื่องของการปิดทองหลังพระไหมบางสิ่งบางอย่างนะธนูบางที เราก็ทำเต็มที่แล้วเราทำเต็มที่เราทำดีที่สุดแล้วใครจะเห็นค่าหรือไม่เห็นค่านั่น มันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วถ้าเราไปแคร์ในทุกๆสิ่ง แคร์ในทุกๆอย่างมากเกินไป คือแคร์มันทุกกระเบียดนิ้ว ไม่ได้เราจะเป็นโรค เครียด จิตตก อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือรู้สึกว่าไม่โอเค แล้วมันเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆก็อย่าให้ความสำคัญมาก เพราะมันจะมาบั่นทอนจิตใจ เพราะชีวิตดวงชะตาของชาวธนูนั้นดีอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้อง น่าเป็นห่วง ห่วงก็คือไอ้นั่นแหละ เรื่องนั้นแหละ เรื่องการเดินทางบ่อยๆ การทำงานที่จะต้อง เดินทางแล้วเดินทางอีก ไปแล้วไปอีก นั่นแหละที่ จะต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัยไง ตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดี ตรวจสอบร่างกายให้ดีก่อนทำงาน ก่อนเดินทาง นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องเป็นห่วง ไอ้จุดเล็กๆ หรือใครบางคนที่มาทำอะไรมาบั่นทอนให้เราเสียความรู้สึก กับใครบางคนนั่นก็ปล่อยวางบ้าง เพราะว่าไม่ได้มีผลอะไรกับชาวธนู เพียงแต่ว่ามันจะ เก็บมาคิดให้รู้สึกน้อยอกน้อยใจ ค่อนข้างเซนซิทีฟว่าไงงั้น จะเซนซิทีฟอะไรนักหนา การเงินการงานก็ดี เงินก็ปัง โชคลาภก็เลิศ เดี๋ยวนะ โชคลาภก็เลิศมาก เลิศมากนี่ ได้ไพ่1เหรียญ จะได้การเงินฟลุกๆ จะได้โชคลาภฟลุกๆ เพราะคุณเป็น 1 2 3 6 7 8 9 Nine of Pentacles แล้วก็ <coughs> ยังเป็น1เหรียญ 1เหรียญด้วย 1เหรียญด้วย 9เหรียญด้วย มีความสุขสมบูรณ์ในด้านการเงิน เป็นอย่างมาก ต้องการอะไรก็จะได้ดังใจเหมือนเนรมิตเข้ามาในชีวิตได้เลย ชีวิต มีความ เป็นอยู่ที่ดีมากๆ โชคชะตาดีมากๆของชาวธนู การเงินที่เป็นโชคลาภแบบเนี้ย 1เหรียญเนี่ย มีเกณฑ์เสี่ยงโชคด้วยของชาวธนูในเดือนมีนา เพราะฉะนั้น เกณฑ์ชะตาชีวิตของชาวธนูดีอยู่แล้ว จึงไม่ควรที่จะ วิตกกังวลกับชีวิต มากจนเกินไป มาพูดถึงในเรื่องของ ความรัก ความรักของธนู ในเดือน มีนา มีเกณฑ์เดินทางไปกับคนรัก คู่ครอง คนคุย เอาคนคุยก่อน คนคุยนี่จะเดินทางด้วยกันบ่อย ไปเที่ยวไปพักผ่อน เป็น ช่วงที่มีความสุขที่สุดในชีวิตที่จะต้องได้เดินทางกับคนรักคู่ครอง อะไรมันจะมีความสุขเท่าได้เดินทางกับคนรักคู่ครอง ไปกับคนที่เราถูกใจ ไปกับคนที่เรา มีความสุข เดินทางท่องเที่ยวไปกับคนรู้ใจ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ ชาวธนูจะได้รับในเดือนมีนา มีเกณฑ์เดินทางไปซื้อของขวัญของถูกใจ มีการมอบสิ่งของให้กันและกัน หรืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเพื่อไปทำบุญไปเสริมดวงชะตาอย่างนี้ก็ได้ เป็นช่วงเวลาที่มีความ อ่อนไหว อ่อนไหวในเรื่องของความรัก แล้วก็ อ่อนไหวในเรื่องของ จากคำพูดด้วยนะ จากคำพูดของคนรักคือ ในเดือนมีนาเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะ หวั่นไหว อ่อนไหว แล้วก็พูดอะไรผิดหูกันไม่ค่อยได้ จะมีเกณฑ์การเหมือนจะว่าโกรธก็ไม่เชิง จะเหมือนกับ น้อยอกน้อยใจในคนรักคู่ครองด้วย เพราะฉะนั้น ในเดือนมีนา ความรักคนคุยของชาวธนู ต้องมีการรักษาน้ำจิตน้ำใจกันให้ดี ถนอมน้ำใจกันให้ดี เพราะมีเกณฑ์พูดอะไรทำอะไรการกระทำอะไรใดๆสักอย่างหนึ่งจะทำให้เขารู้สึกว่า เสียอกเสียใจ น้อยอกน้อยใจ แบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เป็น MV เป็นอะไรล่ะ <chuckles> เศร้าเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า เปิดเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ย คือเศร้าก็เศร้าอยู่นั่นแหละ คิดอยู่นั่นแหละ จริงๆมันเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ทำไมคนที่เรา ไม่ได้ชอบถึงเอาอกเอาใจเราดี คนที่เรา รักคนที่เราชอบถึงไม่ค่อยจะมาสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเหตุการณ์นอกเหนือกว่านี้ด้วยที่แบบว่า คนรักคู่ครองนะ บางทีก็ทำให้มีความสุข บางทีก็ทำให้น้อยใจ ในเดือนมีนา แต่เกณฑ์เลิกลาเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในด้านของความรักก็ไม่มี เพราะมันเป็น The Sun น่ะ เป็น The Sun เป็น7ถ้วย หรือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยมีเสน่ห์ มีคนมาชอบเยอะ มีคู่แข่งเยอะ ก็เลยรู้สึกน้อยอกน้อยใจในคนรัก ก็เป็นได้ ส่วนธนูที่มีคนรัก มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์มีบุตรในเดือนมีนา บุตรนั้นจะนำมาซึ่งโชคลาภเนี่ย The Sun เผลอๆเป็นบุตร เป็นแฝดด้วยนะ เป็นแฝด แล้วก็จะนำโชคลาภ เป็นบุตรที่จะมาส่งเสริมดวงชะตา จะทำให้ชาวธนูมีโชคชะตาที่ดี จะนำโชคลาภมาให้ ครอบครัวก็ มีความแฮปปี้ มีความสุข ได้รับทั้งเงิน ได้ทั้งบุตร โชคลาภฟลุกๆด้วย โชคลาภฟลุกๆนี่บางที มีบุตรแล้วถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย ของคนที่มีครอบครัวแล้วนะ นั่นแหละมันจึงเป็นเกณฑ์ชะตาชีวิตที่ดีของชาวธนูในเดือนมีนา คนรักคู่ครองก็จะทำให้ชีวิตของชาวธนูมีความสุขด้วย มีเกณฑ์ มีโชคที่ดี มีการเสี่ยงโชค มีการทำบุญ มีการเดินทาง การเจ็บป่วยเนี่ยก็จะมาจากการเดินทางอย่างที่บอกก็ระวังรักษาสุขภาพ ตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดี จะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทาง นี่ก็เป็น ดวงชะตาของชาวธนูในเดือนมีนาปี 64 ใครที่เป็นธนูก็ขอให้ โชคลาภมาเยอะๆ ร่ำรวยกันเยอะๆ เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงกันเยอะๆ ทุกๆท่านนะคะ ชาวธนู ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากๆสำหรับการกดกระดิ่ง ทุกๆครั้ง สำหรับท่านผู้ชมใหม่ๆที่เข้ามาชม แม่หมอต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็นี่คือ MALI TAROT แม่หมอพลังบวก ทุกๆราศี ที่จะเป็นพลังบวกทุกๆราศีเลยบอกได้เลย เราจะมา ชมพลังบวกกับแม่หมอมะลิ ในเดือนใหม่สำหรับเดือนมีนานี้จบแล้ว แล้วเราจะมารับพลังบวกใหม่ๆในเดือนเมษากัน ขอให้ทุกท่าน มีแต่พลังบวกที่จะก้าวต่อไปให้ชีวิตมีความรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ